6 5 4 2 drop เรียบร้อย สวยงาม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox Map Arise Crossover กันอีกแล้วเช่นเคยนะฮะ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ หา Relic in ทะเลทรายนะครับ 4 ชิ้นที่เพิ่งอัปเดตเข้าใหม่ใน patch ของ 7 บาปนั่นเองนะครับ ว่าหาได้จากที่ไหนบ้าง มังกรแดง ชอบแย่งซีนตลอดเลยนะลอนกี้นะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการหาให้คุณผู้ชมดู และก็รีวิว Relic ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่า 4 ชิ้นเนี้ยโกงมากไหม stat บวกอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมกดกันแล้วเนี่ย ก็ไปรับชมกันเลยครับ มาก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะไปลงอินทะเลทรายก็ไปตึกก่อนเนาะ อินทะเลทราย Relic ทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะ drop ที่ wave 200 นะฮะ ก็จะเข้าไปที่ wave 180 เลยนะ 225 นะครับ แล้วก็ 250 และก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะ drop ที่ 275 ซึ่งสามารถเข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็มีโค้ดใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือ Fix Desert Fix Desert ใส่กันเลยฮะ เด้งมาพอดี ปึ๊บ Fix Desert เอ้า เอ้ย ตั๋วกูเล่นมาเนี่ย ตั๋วเล่นมาเนี่ย เอ้ย ใช้ไม่ได้ โอเค ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว Spooky ชั้น69 นะครับ แล้วก็ตั๋ว 49 แล้วก็หมดโทเค็น169 ป่ะเมื่อกี้นี้ มองไม่ทันนะฮะ ใส่โค้ดกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ wave 200 เพราะงั้นเราจะต้องเข้าที่ 180 นะฮะ ไปลุย เข้ามาละ ทีนี้ก็กดกันเลยฮะ ผมคิดว่าทีมดาบผมน่าจะตีไหวอยู่นะ wave ประมาณนี้ ไหวอยู่ ไหวอยู่ เดี๋ยวเราจะดันไปที่ wave 200 เลยนะฮะ ไป let's go มาชั้น 200 ละคุณผู้ชม เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ไหม Relic รอบนี้ Relic ไม่ drop ยังไม่ drop ยังไม่ drop โอเคไม่เป็นไร มา wave 225 ดูดิว่า wave 225 นี้เนี่ยเราจะได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้นะครับ เราก็จะรีไปเลย ปึ๊บ drop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ Relic ชิ้นแรกนะสำหรับ wave 225 นะครับ ก็จะเป็น Sunken Pharaoh Eye Relic ชิ้นนี้นะครับ wave 225 เนี่ย ก็จะบวก Shadow Damage buff EXP แล้วก็เลเวลอาวุธ หลังจากที่เราได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็รีครับ รีไปตีของ wave 200 ใหม่นะครับ จนกว่าเราจะได้มันลงเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะได้ Relic 2 ชิ้นนี้ แล้วเราค่อยไปทำ250 กับ 275 ต่อ ทีนี้ชิ้น 3 ชิ้น 4 เนี่ยมันก็จะง่ายแล้ว เพราะว่าเราสามารถเข้าที่ชั้น 240 ได้เล่นแค่ 10 wave ครับ พอครบ 10 wave นะฮะ แล้วเราได้ relic ชั้น 250 เสร็จเนี่ยก็รีไปเลยครับ แล้วก็ไปเล่นชั้น 270 ลงแค่ 5 wave ครับ เราก็จะไปถึง 275 แล้ว แล้วก็ลุ้นเอา relic เอา ก็คือตอนนี้ที่ยากเนี่ยคือ wave 1 กับ wave 2 เพราะว่าถ้าเป็น relic wave 2 แต่ถือว่าโชคดีนะที่ได้ relic ของ wave 225 โอเค ไปลุยกันต่อฮะ let's go อ่ะมาเราจะเข้า wave 200 อีกแล้ว เรามาดูกันว่าโชคชะตาจะปราณีเราหรือไม่ ไปครับ ลุย wave 200 60 50 47 44 42 39 32 29 26 24 22 10 8 6 4 1 สวย drop ฮะ เรียบร้อย ก็จะเป็นการ์ด Scorpion Claw นะครับ จะได้ Shadow Level แล้วก็ Weapon Damage EXP Buff EXP Buff 2 ชิ้นแล้วนะไปต่อมาครับ ผมบอกแล้วว่าชิ้นที่ 3 กับชิ้นที่ 4 เนี่ย drop ง่ายละ ไม่ใช่หมายความว่า drop ง่ายที่หมายถึงว่า drop ง่ายนะ drop ง่ายที่หมายถึงคือเราไปถึง wave นั้นน่ะง่าย ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับ กับการที่เราจะไต่ไปถึง wave นั้นได้เนี่ย แต่ก็ขึ้นอยู่กับ damage คุณผู้ชมนะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่ช่วงท้ายเกมแล้วเนี่ย ก็ได้ทั้งคู่ครับ อันนี้มา 250 นะ ก็จะใช้ทั้งหมด 10 wave อันนี้อาจจะนานนิดนึง แต่ว่าชิ้น 4 เนี่ยไม่นานละ ชิ้น 4 ได้ง่ายแล้วครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าผมเปิดคูณ 3 แล้วก็เปิด auto click เอาไว้เนี่ยสำหรับสายดาบอะตอนนี้ผมแรงพอที่จะจบมอนได้ไหมโอเค ยังไหวอยู่ฮะ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ AFK ไปเรื่อยๆ อ่ะ มา wave 250 ดูซิว่าจะ drop หรือไม่ ถ้าไม่ drop เรารีครับ มา 53 40 30 20 10 เร็ว drop ครับ ผมราชา ราชาของ rate อยู่แล้ว ราชาดวงดีไง เออ มาแล้ว drop แล้วครับ ทีเดียวฮะ ลงรอบเดียวได้เลย Sand of Eternity บวก Shadow Level Weapon Damage แล้วก็ Buff EXP แล้วก็ Weapon Level อู้ยบวกเยอะจัด เป็นของที่บวก stat แบบ โอเค โอเค ผมว่าน่าจะเป็นของที่คนเขาน่าจะอาจจะ recommend หรือว่าแนะนำให้ใช้มันนะครับ ใน meta ของ Relic ปัจจุบันนะ ประเด็นนะมันบวกทั้ง Shadow Level แล้วก็ Weapon Level เลย หมายความว่าอนาคตนะครับ ผมเชื่อเลยว่าจะต้องมีแน่ ๆ เลย มันจะไม่มีแค่สายเงา แล้วก็สายดาบแน่นอน ผมพูดตรงๆเลย ผมอาจจะเป็นสายไฮบริดก็ได้นะ คือไฮบริดเนี่ยมันจะเป็นสายที่ถ้าพูดตรงๆ คือเล่นได้ทั้งสองเลยครับ ทั้งดาบทั้งเงาคือเก่งหมดเลยครับ มาต่อมาครับ 270 แค่ 5 wave เท่านั้นนะครับ เราก็จะไปถึง เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราได้ relic ครบ 4 ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปทำการอัปเกรดดูครับ ให้เป็น rank UGM นะ จะลองดูว่าเราจะอัปเกรดตันเนี่ย แล้ว stat มันจะบวกเยอะประมาณไหนนะครับ ผมขอ test ก่อนว่าเราจะตีไหวไหมสำหรับ wave นี้ ไม่ไหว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  ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า โอเค อ่ะมา wave 275เรามาดูกันว่าจะ drop relic ไหมครับอ่ะเหลือ50ตัว40ทีเดียว drop ไหม ผมว่า rate drop มันก็ยากอยู่นะ อ่ะ15 14 13 10 9 8แล้ว ไม่ drop มา275ลุย70ตัวครับ รอบที่2 drop ไม่ drop เหลือ20ตัวละ เอาละเหลือ10 9 8 7 6 5 4 2 drop เรียบร้อย สวยงาม อ่ะตอนนี้นะครับ relic ก็อยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ อยู่ไหน relic กูไปไหนอ๋ออยู่นี่เดี๋ยวผมขอทำการเข้า index นะครับแล้วไป auto destroy เอาไว้จะได้ไม่ต้องมา drop ซ้ำขี้เกียจขายทิ้งไปออกเลยครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันข้างนอกโอเค มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนดูซิว่า relic ชิ้นนี้เรายังไม่ได้ดูเลยครับว่าเป็น relic ที่ทำอะไรได้ Shadow Level EXP Buff อีกแล้ว 4 ชิ้นรวดเลย แล้วก็ Weapon Level อย่างที่ผมพูดจริงๆนะครับ ผมมองว่าในอนาคตอะเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ map เนี้ยมันจะมีอีกหนึ่งสายเพิ่มเข้ามาก็คือสายไฮบริดนั่นเอง เล่นได้ทั้งดาบทั้งเงานะครับ เป็นสายแบบสมดุลอ่ะเดี๋ยวเราลองอัปเกรด relic ทั้ง 4 ชิ้นดูว่าทั้ง 4 ชิ้นเนี้ยหลังจากอัพตันไปแล้วเนี่ยจะได้ค่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน อ่ะโอเค อัพเสร็จไปเรียบร้อย 1 ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น ชิ้นที่ 4หางแมงป่องเอ้ย no อะไรผงไม่พอเหรอ เดี๋ยวขอแลกก่อน โอเคแลกเสร็จละหางแมงป่องอัพต่อเลย เอ้ยโอ้ไม่พอไม่พอได้ยังไงกัน3 4 5 6 7 8 9 10โอเคน่าจะพอละพอแบบบุดวิดเลยไหนเคี้ยวโอเคพอเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิว relic แต่ละชิ้นเลยนะฮะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยบวก stat เท่าไหร่บ้างชิ้นแรกเลยนะครับชิ้นแรกคือหางแมงป่องได้จาก wave 200นะฮะจะบวก Shadow Level 72.6 แล้วก็ Weapon Damage 396 EXP Buff 44% บวกเยอะจัด 72.6 ต่อมาก็คือ Sunken Pharaoh Eye นะครับ Shadow Damage 286% EXP Buff 48.4% แล้วก็ Weapon Level นะครับ Level อาวุธ 26.4 อ่ะ ชิ้นที่ 3 Sand of Eternity ก็จะบวก Shadow Level 83.6 Damage อาวุธ 140% EXP นะครับ 52.8 และก็เลเวลอาวุธ 37.4 โอเค ชิ้นสุดท้ายนะครับ หัวใจ อู้ Shadow Level 99 Experience Buff 66 Weapon Level 44 นะครับ เลเวลอาวุธ 44 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนหา Relic ดันทะเลทรายนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่อง AhRoomJor นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า